สวัสดีจ้าฮัลโหล大家好 วันนี้จะมาอบมาทำอ่า อบหอยอ่าแมงภู่ให้ดูจ้ะ อันนี้หอยแมงภู่นะคะ หอยแมงภู่ที่ล้างสะอาดแล้วจ้ะ อันนี้เป็นแช่แข็งนะคะ ล้างให้สะอาด วันนี้ก็จะมีเครื่องเขามีหอยแมงภู่有誒青口啦，洗乾淨佢啦。一陣再再睇啊，เรามาเรียงอ่า อันนี้ก่อนเดี๋ยวจะทำให้ดูทีละขั้นตอนนะคะ เรามาเรียงหอยแมงภู่กับถาดก่อนจ้าเราจะไปอบนะคะ จะไปอบจ้า ก็排好佢先啦，一陣你整醬汁嘅。呢個係急凍青口嘅嚇。อันนี้เป็นอ่าหอยแมงภู่ที่แช่แข็งนะคะ ของนิวซีแลนด์จ้ะอ่าตัวใหญ่นี่ก็สำหรับเหมาะสำหรับที่จะเอามาอบนะคะ咁啊大隻咧好適合要嚟焗嘅嚇。焗芝士嘅，要焗芝士。เราจะมาอบชีสจ้ะ โอเค เราเรียงไว้อย่างนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำซอสจ้ะ咁啊搞掂啦，我哋整醬汁嘅嚇。好啦，醬汁就有誒辣椒啦，辣椒又得，濃椒又得嘅。อันนี้ก็จะเป็นพริกขี้ฟ้านะคะ ไม่เอาเม็ดนะคะ หรือจะเป็นพริกหวานก็ได้จ้ะ มีกระเทียม มีเหล้าขาวนะคะไวน์ขาว มีไวน์ขาว有啊雞汁啦，有啊雞雞粉啊，整溝啲水落去。如果大家落啲雞湯就可以噶啦。我冇雞湯，所以就落雞粉啊，溝啲水落去。啊，有呢個誒辣椒啦，啊唔愛核嘅嚇，切粒粒佢啊，切細細嚿啊，剁碎佢又得嘅。有啊蒜蓉啦，有白酒啦，仲有芝士嘅，ยังมีชีสนะคะ เดี๋ยวจะโรยชีสจ้ะ ในนี้เรามาทำกันเลยจ้า มาจ้าเรามาทำกันเลยนะคะ เปิดไฟอ่อนๆจ้า เปิดไฟอย่าแรงนะคะ開火最細嘅，最細火嘅嚇，橄欖油啦，น้ำมัน น้ำมันมะกอกจะใส่น้ำมันมะกอกเข้าไปนะคะ <coughs> ใส่น้ำมันมะกอกเข้าไป ตามด้วยพริก 落啲辣椒落去。我呢個咧醬汁要落牛油㗎吓，炒一炒佢先。
ไฟไม่ต้องร้อนก็ใส่ลงไปได้เลยนะคะ เพราะว่าเรากระทะนี่จะร้อนไม่ได้นะคะ ใช้กระทะแบนต้องอย่าให้กระทะร้อนจัด 我哋用煎 pan 咧就唔可以誒用大火㗎嚇，慢慢嚟啊。เราจะมาทำซอสก่อนจ้ะ ผัดพอประมาณละ ทีนี้เราจะมาใส่กระเทียมจ้ะ กระเทียมสับ ใส่กระเทียมสับเข้าไปนะคะ ใส่กระเทียมสับเข้าไปแล้วก็ผัดจ้ะ 落啲誒蒜蓉落去，ก็มา炒一炒佢。炒香佢㗎。โอเค ทีนี้เรามาใส่เนยจ้ะ ใส่เนยเข้าไป落啲牛油落去，放啲牛油落去啊。ใส่เนยเข้าไปจ้ะ ตามด้วยพริกไทย 落啲胡椒粉落去。เนยนี่เป็นเนยเค็มนะคะ เรา เราก็จะมีอ่าผงคนอละลายน้ำ แล้วก็ต้องชิมดูก่อนนะคะ ว่าเค็มหรือเปล่า ถ้าไม่เค็มก็ใส่เกลือเข้าไป 我哋會啊呢個牛油咧係鹹嘅，有啲鹽嘅。咁啊落啲雞粉咧要溝水嘅雞粉啊，因為冇落雞湯啊，就用有雞粉就落雞粉。咁啊要試下味，睇夠唔夠鹹啊？雞粉都夠鹹㗎啦。如果唔夠鹹可以落鹽嘅嚇。好啦，咁就落雞粉落去啦，溝水啊，溝水先啊，落啊。煮一煮佢，咁啊可以試味嘅，ก็ชิมได้นะคะว่าเค็มหรือเปล่า ยังไม่พอเค็มใส่เกลืออีกนิดนึง 仲未夠鹹嘅，落少少鹽就夠啦，少少啲咁多 OK。
ทีนี้เราจะมาใส่เหล้าไวน์เราจะมาใส่ไวน์ขาวนะคะสักสักฝาเดียว 落啲白酒落去，一蓋落一蓋就夠啦。咁可以試味啊，睇夠唔夠鹹啦。嗯，夠晒鹹啦。OK，落再落少少誒胡椒粉落去。咁啊，熄火，熄火啦啊，OK。มาจากพอเราทำซอสแล้วทีนี้เราจะมาราดใส่กับตัวอ่าหอยแมงภู่นะคะ咁我哋會誒淋落去呢個誒青口誒呢個青口呢個我哋放淋落嗰啲汁落去啊。โอเค ที่เหลือเราก็ไม่เอานะคะ ทีนี้เราก็จะมาใส่ชีสนะคะก็มาเลาะที่ชีสสีเราเลยเลาะที่ชีสสีเราเลยอ่ะใส่ชีสเข้าไปจ้ะ落啲芝士落去啊。一陣要嚟誒要嚟焗嘅，落芝士之後咧要嚟焗嘅啊。เดี๋ยวเราจะไปอบจ้ะเอาไปอบประมาณสักสิบสองถึงสิบสี่นาทีนะคะ我哋會攞去焗爐啦，焗大概十二至十四分鐘左右啦。เราจะไปอบประมาณสิบสองถึงสิบสี่นาทีนะคะโอเคจ้ะเราจะไปอบแล้วนะคะ โอเคก็มาลอยกกละโอล่าข้อยีป่าฟอก็มากกตายคอยสับยีจีสับเสฟันจงอ่ะเราจะไปอบประมาณอ่าเปิดไฟประมาณอ่าสองร้อยองศาอบประมาณสิบสองถึงสิบสี่นาทีจ้ะเดี๋ยวเรามาเจอกันจ้ะมาจ้าเราอบเสร็จแล้วนะคะ搞掂啦攞攞出嚟俾大家睇啦ออกออกมาให้ดูจ้ะ นี่จ้า หอยแมงภู่อบหอยแมงภู่ของเรา หอยแมงภู่อบชีสนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ 搞掂啦，好靚啊！สวยงามมากเลยจ้า หอยแมงภู่อบชีสของเราก็เสร็จสับเรียบร้อยแล้วนะคะ โอเคจ้า ไปแล้วจ้า บ๊ายบายจ้า จอยกินแต่ก้า。